ตื่นเต้น
ปากกาเปล่า
โอ้ยโอ้ยบุก เซ็นเซ็น
เขียน ติดปะ
มันไม่ค่อยติดเลย
ไม่ติดแต่มีใครมีปากกาดำไหมโอเค
มี
โอ้ยเราเจอท่อน
แกมีพนักงานที่เนี่ย
เนื้อเพลงแล้วนะ
เขาอยากถ่ายรูปกับแกงมากเลยอ่ะ
เห็น
ใช่
ใคร
แต่เขาบอกว่าแกงอ่ะเข้าถึงยากมาก
ไม่เห็นยากเลย
นี่
ติดไหมอ่ะไม่ติดอีกแล้ว
ไม่
อุ้ยไม่ติดหรอ
อ่ะ
พี่ได้มีปากกาป่ะ
ไม่มีอะไรเลยไม่เคยมีใจเย็นๆนะ
ปากกาสีทองเมื่อกี้ต้องมีปากกา
ปากกาดีๆ
มีกระดาษต้องลองเขียนดูก่อนครับไม่งั้นมัน
อ๋อ
เขียน
ไม่ติด
ปากกาซีดีก็ไม่ติดหรอ
โอ้ย ฉันลำบากมาก
ซีดีเขียนได้ปะ
สวัสดีครับพี่
ใครมีกระดาษ
ฟังเพลงยังพี่
เอ้ยนี่ไงพี่กอล์ฟเอ้
นี่ไงพี่
เดี๋ยวฟังนะเดี๋ยวฟังนะ
ย นี่ Let me in your dream เรารู้แล้ว
เรารู้แล้วนะว่าท่อนไหนอ่ะ
ท่อนนั้นอ่ะท่อนนั้นมันไม่มีกระดาษอ่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
แกง
รู้แล้วว่าท่อนไหน
เรารู้แล้วนะว่าท่อนไหน
ดูแล้วใช่ไหม
ใช่ไหม
แล้วดูได้ไง
Let
มีกระดาษ
รู้ได้ไงมีคนหาเจอ
กระดาษใครมีกระดาษมี
คนหาเจอ
กระดาษมีไม่มีกระดาษสมุดกระดาษ
กระดาษอะไรอ่ะ
ตอนนี้มันจะไม่ติดแล้วพี่บังคับ
เอาหน้าที่มันแบบว่า
อ๋อ
โอ้ย
ไปเรียนอะไรต่ออ่ะ
เดี๋ยวไปอัดเสียงครับ
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวไป เรียนร้องเพลงต่อครับ วันนี้ทั้งวันครับ
ทั้งวันไม่กินข้าว
แล้วกลับมาตึกอีกไหม
ยังไม่ได้กินข้าวเลยจริงๆนะ
โอ้ยหิวหรือเปล่านี่
จริงเหรอ
เห็นไหม
ไงพี่ปูซื้อ
แกงกินปูอัดได้ปะคะ
ได้ครับ
เจ็บนี่
ไปค่ะ สรุปมันติด
อุ้ยเกือบไม่ทันเลยนะ
เฮ้ ยแรง
รู้สึกจะอายุเท่ากันนะแกง
อะไร
เดี๋ยว
ประสบการณ์น้อย
หนี
ชื่ออะไรครับ
นึกว่าจะไม่ได้เจอแล้วเนี่ย
ครับ
เว้นที่ไว้ให้พ่อเซ็นด้วยนะแกง
โอเคครับ
ชูด้วยนะ
เอาลายเซ็นพ่อไหมล่ะเดี๋ยวเซ็นให้
เป็นเหรอเป็นเหรอ
เอา
ปลอมบ่อยไม่ใช่
ป๊อปบอย
แสดงว่า
เฮ้ยยังไม่ได้แกะเลยอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวแกะก่อน
พลาดละ
ค่ะ
กวางกวาง
แกวาง
พี่กวางพี่ปะ
พี่กวางเออพี่
พี่
ลืมเรียก
อะไร
แกงเริ่มนอนหลับดีแล้วใช่
พี่ด้า
แก
ไหมนอนได้แล้วใช่ไหม
ก็เริ่มโอเคแล้วครับ
แกะตรงไหนอะ
ไม่ปวดหัวแล้วเนาะ
ไม่ปวดหัวแล้วครับแต่ว่ายังนอนหลับได้น้อยชั่วโมงอยู่
อ๋อนอนดึกไหมอะ
เมื่อคืนเหรอครับก็
พี่ด้าแกะยังไง
ไม่มากครับเที่ยงคืน
โอ้ยไม่เคยแกะ ฉุกเรา
นี่
เดี๋ยว
อะไรบ้างแกงแกะไงอ่ะ
อะไรกันยังไง
แต่มันจะแบบชอบตื่นอะนอนแล้วก็แบบตื่นมาตอนตี
ตื่นใช่ไหม
ฉันขอฉัน
4อะไรเงี้ย
แล้วก็ไม่นอน
อยากได้
แล้วก็แบบกว่าจะนอนอีกทีมันก็แบบ
ของพี่ค่ะ
ของใครนี้
จะเช้าแล้ว
แต่ก็ยังโอเคยังนอนได้อะ
ก็เห็นวันนั้นง่วงนอนอ่ะแล้วเรานอนต่อปะ
อะไรนะครับ
ที่วีแชทแล้วนอนต่อปะ
อ๋อที่บอกง่วงนอน
มีแชทเราไม่ได้นอนต่อแล้ว
ขอบคุณนะคะ
เสียงง่วงมาก
ครับ
ไม่อยากเซ็นโปสเตอร์ยากก็ยาก
แกงเซ็น
โปสเตอร์ใช่ไหมครับ
มันต้องเซ็นยังไง
ข้างในด้วยเซ็นอันนี้
ปากมากเลยปะ
จามาหนัก
อ๋อสมัยนานมาแล้ว
จริงอยากให้เซ็นโปสเตอร์แต่มันใหญ่
จ้ะนานมาก
เราไม่ได้เอามา
ใหญ่
รอแล้วกันนะ
ถ้าโปสเตอร์ต้องเซ็นยังไงอะ
ก็ต้องกางเตรียมไว้ฮะแล้วเดี๋ยวก็
อ๋อ
กลาง
อันนี้คือให้เซ็นตรงนี้หรือเซ็นข้างใน
กลาง
แค่ข้างในจ้ะ
ไม่แกะให้ไหม
ไม่แกะไม่เป็นอีกอ่ะแกะตรงนี้แกะตรงนี้
แกะไม่
ไม่คือเรายังไม่เคยเปิดดูอัลบั้มของเราเลยไง
อ๋อ
อุ้ยทำไมไม่ดู
ดึง
เห็น
อ่ะ
แต่ mock up
เออได้แล้วไม่ใช่หรอก็
อะไรนะ
ทำไมไม่ดูอ่ะ
ออกได้ไหม
ก็ยังไม่ว่างเลย
กลัวตัวเอง
ไม่ว่าง
กลัวตัวเองเหรอ
mock up มันไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
โอ้ยจะขาด
mock up มันเป็น
อ๋อเป็นอีกแบบนี่ไงมัน
ดึง
กลัวเลอะกลัวเลอะมากเลย
ยากจัง
ใจเย็นนะใจเย็น
ตายตาย
ปรากฏพังครับอันเนี้ย
สามมือเอาสรุป
เดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับ
แกะก่อนแกะก่อนนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเฮ้ย
เดี๋ยวเซ็นนี้ก่อนก็ได้
โอ้ย
ขอบคุณ
โอ้ย เอา
พี่ด้าใจเย็นนะ
โอ้โหนานมาแล้ว
นี่
นานมาแล้วน้องเขาไม่ค่อยได้มา
ไม่ได้มาเลย ไม่เคยมา
ไม่เคยมาตึก
ไม่เคยมา
เลย
ครั้ง
เลยด้วย
อ๋อ
แรกนี่ต้องถ่ายรูปทำไมนะ
งั้นเดี๋ยวเราอุดหนุนเซเว่นทีใกล้ออกแล้ว
ถ่ายรูปก็ได้นะรูปก่อน
โอ้ยเซเว่นทีหล่อมากๆหล่อมาก
อยู่ เฮ้ยแกง
อะไร
อันนี้ด้วยขอบคุณค่ะ
ไอซีนี่คือแกขายได้ขายด้วยใช่ไหม
ๆมันลงไปยังอ่ะ
ไอซี นานมากแล้วครับ
เออไอซี
ใช่
พี่ยัง
ยังไม่ได้เลยยัง
ใช่
ไม่เห็นออกเลยอ่ะ
ไม่เห็นเลย
มันเป็นปกหรือข้างในอะคะ
นานมาก
น่าจะปกครับแต่ว่า
น่าจะปกนะเพราะว่า
อ๋อมันไม่เห็นเหมือนกันเนาะ
ยังไม่เห็นเหมือนกัน
มันนานมากแล้วว่าพี่ดูทุกเดือนเลย
ทักเดือนดูทุกเดือนจะไม่มีอัน
ยังไม่มีเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่า
นี้ของอะไรตูนเหรอ
เขาระงับเปล่า
อ๋อเหรอมีระงับด้วยเหรอ
ขอบคุณค่ะ
มีครับเพราะว่าแบบพอถ่ายไปแล้วเขาบอกว่าแบบจริงๆเขาไม่ค่อยอยากให้ออก
ได้มีหลายเพลง
อ้าวเหรอ
มันดูเด็กเกินไป
อ๋อ
เอาแล้วแกงไม่เด็กเหรอเออแล้วแกงไม่เด็กเหรอแกงแก่แล้ว
เด็กอะ
เฮ้ยอันนี้ <laughs> อันนี้ของการ์ตูน
เฮ้ย
อ้าว
ไม่ได้แกง
เอ้ย
โกรธเหรอโกรธเหรอ
แล้วไง โกรธเลยนะ
ของการ์ตูนก่อนแล้วอะ
เอาเมื่อกี้ใครยื่นให้แกงอะพี่ยื่นเหรอ
นี่ไม่เป็นไรเรามีวิธีแก้ตลอด
ยังไงอะ
อะไร
ถูกปะล่ะ
ไม่โกรธหรอกแค่น้อยใจ
ก็ใครยื่นให้ไม่รู้โถ เราก็เร็วๆเนาะ มีงอนด้วยอะ
งอน
นี่เจ๊อ้อไม่ว่า
งอนแต่ไม่งอนะงอไม่เป็น
ย้อย
อ๋อ อันนี้ของใครครับต้องถามละของนี่ของใคร
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวผิดอีก
ไม่คือบางคนยื่นมาให้แต่ไม่ใช่ของตัวเองนะ
ไม่บอกยื่นของคนอื่น
นี่เจ๊อ้อไม่ว่ากับแกนไปกับพี่นา
วันนี้แหละครับวันนี้
เรารูดให้หน่อยรูด
ให้เจ๊อ้อไปทำอย่างอื่นบ้างครับ อยู่กับเจ๊อ้อทุกวันนะเดี๋ยวแกจะไม่ได้ทำอย่างอื่น มี
ได้ไหมอ่ะ
ได้
อ่ะนั่นก่อนให้แก้ว
เราอยากเซ็นสมุดบ้างอะไม่เซ็นนานแล้ว ขอให้วันเกิดเพื่อน